สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆ มาชื่นชมนะคะกับความสดชื่น บรรยากาศฝนตกนะคะที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ เป็นบรรยากาศที่เย็น ชุ่มชื่นนะคะ ชื่นฉ่ำนะคะท่ามกลาง ท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำลงมานะคะ ที่ห้างปอโต้เดภูเก็ตนะคะ จังหวัดภูเก็ต ซึ่งตอนนี้เคเคนะคะ รู้สึกว่าเหมือนนะคะว่าจะมีฝนตกนะคะ หนักมากเลยทีเดียวนะคะ ไปมองไปทางด้านซ้ายก็จะมีนะคะ แต่สายฝนนะคะ โปรยปลายลงมาแล้วก็ทางด้านขวามือนี้นะคะ ก็ หน้า บริษัทนะคะที่ทำงานก็ มีลมกรรโชกนะคะ แล้วก็ทำให้ พายุฝนนะคะ ก็ ตกลงมานะคะ อย่างไม่ขาดสาย ทำให้นะคะ ใบเตยหอมนะคะที่ อยู่นะคะหน้าบริษัทนะคะที่ แกลเลอรี่นะคะ ที่สถานที่ทำงานที่เคเคทำงานอยู่นะคะ ก็ สดชื่นนะคะขึ้น ทันตาเห็นเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆที่มาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามา แวะชมนะคะ ทักทายกับ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ได้นะคะ เพราะว่าณขณะนี้นะคะ เค เค ก็นะคะกำลังถ่ายนะคะ บรรยากาศยามฝนตก ที่ห้างปอโต้เดภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตนะคะ แต่ณขณะนี้ก็ยังไม่มีนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะเดินมาเที่ยวในห้างนะคะ ก็จะมีนะคะนักท่องเที่ยวจำนวนไม่มากนะคะ ซึ่งนั่ง รับประทานอาหารกลางวันนะคะ อยู่ ใน food court นะคะ ที่อยู่ในตึกนะคะ ด้านหน้าที่ กำลังมองมองอยู่เนี่ยนะคะ ก็เป็น food court นะคะ ศูนย์รวมอาหารนะคะ มีทั้ง grocery นะคะ มีทั้ง จับจ่าย ซื้อของและก็ รับประทานอาหารนะคะ อาหารก็ จะเป็น international นะคะ ก็จะมีทั้งอาหารไทย และหนักนะคะ ไปทางอาหารฝรั่งนะคะ อาหารยุโรปนะคะ แซนด์วิชนะคะ เป็นต้น ห้างปอโต้เดอภูเก็ตนะคะ ได้เปิดทำการนะคะ มาแล้วถึงสามปี ก่อนที่โรคระบาดร้ายแรงกำลังจะอุบัติขึ้น นะคะ ก็ได้เปิดทำการสามปีที่ผ่านมานะคะ ก็จะก็ทำให้ธุรกิจนะคะ ชะงักนะคะ ชะงักงานค่ะเพื่อนๆนะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเอ่อ เติบโตนะคะ ดีสักเท่าไหร่นะคะ ก็เนื่องจากนะคะ ตรงๆนะคะ เดี๋ยว มีโรคนั้นโรคนี้เข้ามานะคะ ทำให้นักท่องเที่ยวนะคะ ไม่กล้า เข้ามาที่จะนะคะ เที่ยวเกาะภูเก็ตกันมากแต่ วันนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็ได้มีนะคะ นักท่องเที่ยวเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ รัสเซียนะคะ เป็นต้นนะคะ ชาวยุโรปก็จะ มี เอ่อ เยอรมันนะคะ ชาวเยอรมันนะคะ อังกฤษนะคะเพื่อนๆก็เข้ามาเที่ยวนะคะ ที่เกาะภูเก็ตแห่งนี้นะคะ บรรยากาศก็สวยงามนะคะเพื่อนๆก็ ถ้าเราอยากจะมองไปทางด้านซ้ายนะคะ มองไปทางด้านหน้าถนนก็จะมี บรรยากาศนะคะ ยามเย็นก็จะมี มีนักท่องเที่ยวนะคะ ก็เดินมาเที่ยว อากาศ ยามเย็นถ้าหากฝนไม่ตกก็จะมีนะคะ นักท่องเที่ยวเข้ามานั่งนะคะ ตามจุดตามซุ้มต่างๆนะคะเขาจะจัดนะคะเป็นสถานที่นั่งเอาไว้นะคะ ก็วันนี้นะคะเรียนเชิญเพื่อนๆมารับชมนะคะ ใบเตยหอมนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่ห้างปอโต้เดอภูเก็ตนะคะแห่งนี้นะเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการนะคะใบเตยหอมนะคะมาทำลอดช่องนะคะ ก็ เรียนเชิญมารับชมนะคะ ที่ช่องของ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ได้นะคะ อืมนะคะฝนตกนะคะไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะคะเพื่อนๆ เค เค ก็นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้ก็ เป็นวันศุกร์นะคะเพื่อนๆมีพายุนะคะลงมาที่เกาะภูเก็ตนะคะเป็นพายุฝนนะคะ ก็เพื่อนๆทุกท่านที่อยู่ในบริเวณนะคะที่มีฝนตกก็ขอให้เพื่อนๆนะคะทุกท่านอย่าลืมนะคะใส่เสื้อฝนแล้วก็มีร่มนะคะพกติดตัวไปด้วยนะคะเพราะว่าเป็นห่วงในสุขภาพของเพื่อนๆนะคะทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ เค เค ต้องขอจบนะคะคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ